สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ในแอป ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับในแอปหมากฮอสขั้นเทพโอ้อันนี้โดนตัดข้างเลยเนาะ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะเดิน มาตรฐานซะหน่อยไม่เป็นไรครับเรา รับตัดข้างไปก่อน อืม แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับใคร อยากลองทดสอบก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โอเคนะครับ เราก็ลอง ยี่สิบหก ยี่สิบสามเผื่อได้กินสองเนาะ นะครับ ใครที่ ชมแล้วไม่ครบแยกครบตอนก็ ติดตามต่อที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube ได้นะครับ <coughs> เราจะเล่นกันสี่กระดานนะครับ หากได้แนวทางดีๆก็ จะไปทำเป็นคลิปสั้น ในการเดินกระดานจริงนะครับ เอาไฮไลท์จากตรงนี้ไปเดินนะครับ หลายๆท่านที่สงสัยเวลาผมไปทำคลิปเดินกระดานจริง ผมก็เอาแนวทางจากการเล่นตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ เพื่อทำความเข้าใจครับ หลายๆท่านที่ยังสงสัยดูนะครับว่าผมเล่นกับใคร <laughs> แล้วทำไมเอามาเดินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาแนวทางจากตรงนี้แหละครับ เอาไปเป็นช็อตไฮไลท์ เพื่อทำลง Facebook เนาะ แล้วก็ทำลง YouTube นะครับ สาเหตุที่ต้องใช้กระดานจริงเนื่องจาก ถ้าเอาแอปไปเดินแล้วทำคลิป อาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็เลยมีที่มาที่ไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรารับหมากตัดข้างเนาะ <coughs> อืมหกมาสองดีกว่า หกมาสองนะครับ ทีนี้เราก็คงจับกินได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาหรอกถึงเขาจะฆ่าฮอตก็ไม่เป็นไร ให้เขาฆ่าไปเลยนะครับ แค่นี้ก็ ชนะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ชนะไปกระดานที่หนึ่งพอดีกระดานที่หนึ่งอาจจะต้องเล่าที่มาที่ไปของ คลิปช็อตหรือว่าคลิปสั้นหรือว่าคลิปเรียวที่อยู่ใน ช่อง Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ ผมเอาไปลงทั้งสามที่ <laughs> หลายๆท่านสงสัยว่าทำไมเอามาเดินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แนวทางจากตรงนี้นะครับ กระดานที่สองเนาะ <coughs> เราเล่น เราจะเล่นอะไรดี ขึ้นเป็นทรงดาวไปก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอีปุ้ม เราขึ้นเป็นทรงดาวน่านอีปุ้มนะครับ อีปุ้มอีปุ้ม ที่ขึ้นอย่างนี้ก็คือ ถ้าขึ้นไปอย่างนี้ก่อน กลัวเขาจะต่อยี่สิบสาม สิบเก้านะครับ ก็เลยต้องขึ้นแปดสิบสองก่อน แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้เขาต่อไม่ได้นะครับ คือบังคับเขาเล่นอีปุ้มพูดง่ายๆนะครับ บังคับเขาเล่นอีปุ้ม เชิญได้นะครับ ในช่องคัมภีร์หมากฮอสนั้นก็จะมีวิดีโออยู่สามประเภทนะครับ ใน YouTube เนาะ มีวิดีโอยาวที่เป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอไลฟ์สดนะครับ ที่เป็นวิดีโอชุดไลฟ์สด แล้วก็วิดีโอ short วิดีโอสั้นไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ โอเค ก็ติดตามชมได้หลายๆแนวทางนะครับ อืม ขึ้นอย่างนี้มา งั้นเราขึ้นสามมาเจ็ดดีกว่าเนาะ เป็นสามตัวเรียงรับอีปุ้มอีกทรงหนึ่งนะครับ เราต่อสิบเอ็ด สิบห้าไปเลยนะครับ <coughs> ขึ้นมา ขึ้นไปนะครับ ยังดูไม่ออกว่าใครจะชนะนะครับ สำหรับสามเรียงรับอีปุ้มทรงนี้ อืม ดักไปก่อน อ้าว แล้วก็ต่อมา เขาน่าจะหลุดเข้าฮอตเลยนะนี่ ไปครับ เอ้า อ๋อ ถ้าเขามาสิบ มาสิบ ผมจะแทรกกินได้ เขาอาจจะเสียเปรียบ เขาเลยมานี่ ถ้ามาทางนี้ผมก็หลุดเข้าฮอตเลย ไปตรงนี้เลยนะครับ อ้าว ต่อมาอีกนะครับ ต่อลงมาตรงนี้ เราก็ไปเข้าฮอตก่อน เพราะว่าเร็ว เราเร็วกว่านะครับ เราเร็วกว่า <coughs> เราเร็วกว่าเยอะ เราได้เข้าฮอตแล้ว ถ้าเขาอุดเราก็คงมาจับหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ได้ไหม จับกินฟรีเอาแล้วไม่อุดนะครับ เขาไม่อุด งั้นเราก็ตามไปกินสอง ช็อตนี้ตามไปกินสอง นี้ ตามไปกินสาม ตามไปกินสามนะครับ อุดให้กินหนึ่ง อุดให้กินหนึ่ง ทีนี้เขาหนีมานี่ ขึ้นไปนี่ครับยังดูไม่ออกนะครับยังสูสีอยู่ แต่ว่าเขาเสียเปรียบตรงสองตัวที่อยู่เกาะกันอยู่ ขยับยากนะครับ เอาละครับมาแล้ว งั้นเราก็เขี่ยให้กินตัวนี้ เลื่อนต่อให้กินตัวนี้นะครับ เราจะเล่นกันสี่กระดานนะครับคอยติดตาม อ๋อ <laughs> เขาฮอตไม่ได้อยู่แล้วนะครับคู่แข่งน่าจะยอม แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับใครสนใจก็เชิญได้เลย <coughs> มาชมกระดานที่สามกระดานที่สี่ ช็อตสำคัญในสองกระดานแรกก็คือแต้ม แต้มของเกมที่สองนะครับเป็นแต้มสามตัวเรียงรับอีปุ้ม ซึ่งอีปุ้มเดินแต้มผิดนะครับ แล้วก็ทำให้แพ้ไปอันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอีโต้นะครับ เราก็เป็นอีโต้ไป ภาวนาให้เป็นอีโต้นะ เอ้า เจอร่มไหมนี่เดี๋ยวนะให้ผมคิดก่อนว่าเจอร่มไหม งั้นเราต่อไปเลยดีกว่าถ้าเดินทรงนี้เนาะ ทำไมเขาไม่เป็นอีโต้ซะละ <laughs> ทำไมเขาเดินขาดขาดเกินเกินอย่างนี้นะครับ อืม โอเคครับสองมาหก โอเคเขาขึ้นมา ขึ้นไปตัวที่สิบเอ็ด สิบห้า เอาขึ้นมานะครับ เราขวางเลยดีกว่าไหม ขวางไว้ก่อน โอเคทีนี้เราก็คงแทรกกิน ให้เขาเข้ามุมซะ มานี่นะครับ หนึ่งมาหก เตรียมตวัดนะครับ แปดมาสิบสองไปก่อน คู่แข่งตวัดไปมานะครับ กินไป เกมนี้น่าจะสูสีนะครับ เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมา เราต้องดักไม่ต้องดักดีกว่า ยังไงเขาก็มากักอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเว้นแต่เขาจะเส้น สิบสามมาเก้า เพื่อที่จะเอานานไงสิบสามมาเก้าเพื่อที่จะเอาตัวนี้มาเข้าฮอตนะครับ เขาก็เสียพลพรรคไปหนึ่งตัว โอเค ไปเข้าฮอตครับผม เอาแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเสียฟรีหนึ่งตัวนะครับ งั้นเราไปก่อน ไปกินข้าวฮอต โอ้ผมกลัวเขาไปจับหมายเลขยี่สิบสี่จังเลย แล้วไปจับสามเอ็ด เวลาผมกินไปตกยี่สิบหกแล้วเขาเข้าไปสามสิบเอ็ด อ้าวเขาไม่ไปนะครับ อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆ <laughs> ก็ไม่ไป อย่าถามนะครับว่าทำไมเขาไม่ไปเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่านั่งเล่นออนไลน์อยู่คนละที่ไม่รู้ความคิดเขาเหมือนกัน อย่าถาม <laughs> นั่งเล่นออนไลน์อยู่คนละจังหวัดนะครับ ก็เป็นข้อดีเนาะของเกมออนไลน์ทุกวันนี้ ไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่สามารถเล่นหมากฮอตกันได้ นะครับแล้วก็ชนะไปเกมนี้ครับ เชื่อมโลกเข้าหากันได้นะครับ เรียบร้อยนะครับชนะไป คู่แข่งยอม โอเคครับกระดานที่สี่ครับ โอเค ขึ้นมาตรฐานนะครับ ผมภาวนาอยู่ทุกวันนะครับว่า อย่าเจอตัดหน้าตัดข้างเลย <laughs> คือมัน มันไม่ได้เล่นเกมที่ตัวเองถนัดนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบที่จะเจอตัดหน้าตัดข้าง อืม ขึ้นทรงนี้ขึ้นสิบแปดไปสิบสี่ก่อนสิ เจอห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มรุกเร็วก็เรียกห้าแต้มรุกเร็ว ลุกขึ้นมาเบียดสิบ สิบห้าเร็วนะครับ โอเค ขึ้นมา โอเคครับ เบียดขึ้นมา ถ้าเขาหนึ่งมาห้าเราก็ยี่สิบสองสิบแปดนะ โอเคนะครับ ดักตัวนี้ไว้ก่อน ยี่สิบสองสิบแปด คู่แข่งแทรกเข้ามา เราพุ่งไปเข้าฮอตนะครับ ดิ่งไปทางหมายเลขสิบเอ็ด หรือจะไปเส้นดี ไปหมายเลขสิบไปเส้นก็ได้นะ ไปเส้นสิบไปหกได้เช่นกัน เร็วดีด้วยนะครับทางนี้ แต่เพื่อความปลอดภัยไปทางสิบเอ็ด จะดีกว่า คือไม่ต้องเสียตัวไหนเลย ไม่ต้องเสียตัวไหนเลย หลบก่อน อย่าเพิ่งให้เขาปา มาได้ง่ายๆเกินไป ขึ้นมาแล้วนะครับ ไปเข้าฮอตฉิวเลยทีนี้ เอาละ เข้าฮอตแล้วอุ่นใจแล้วครับทีนี้ อ้าว เส้นนะครับ เพราะว่ากลัวโดนฆ่าฮอตก็เลยต้องเส้นออกก่อน ให้กินครับ ให้กินดอกนี้ กินดอกนี้มาทางนี้ สิบแปดไปสิบสี่ ง่ายๆครับ แต่เราไม่ใช้ตัวนี้กินนะ เราใช้ฮอตกิน อ่า อันนี้เขาก็แพ้เราไป โอเคครับ สี่กระดาน